ว่าได้ขึ้นไหมเมื่อวานนี่ ได้ขึ้นมาไหม มันเริ่มสี
ให้ข้าเจ้าวันนี้แล้ว
ฝากของแล้ว
คุณเลยร้านสำนักอาจารย์คุณเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดี FC แฟนช่องนะคะ มลทกาญพารวยนะคะ มลทกาญคนเดิมนะคะ ค่ะท่านผู้ชมเมื่อนี้แอดเดินทางมาตามตัวเลขแนวทาง
คิดว่ามันสิหลายสอบอยู่ดีบ่
ปู่จันทร์นะคะ
จับเอาเทียเดียวเทียเดียวมัน
นะโอ้ มันบ่นอนมันต้องกินกัน
เพราะว่าเจ๊ตู่เพิ่งจะมาครั้งแรกเป็นไปย้อน
ครับก็คือเพิ่นก็
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเอาหลบทางช่องใหญ่หน่อยเด้อคุณดะ
มา ให้มาลง เอาซองใหญ่สุดเสียบ่ได้ครับใหญ่กว่าหมู่
เสียใหญ่ก็โมเสียอยู่ค่ะ
ครับ
บางเม็ดเลยพี่น้อง
ซองใหญ่ซองใหญ่
บังเม็ดเลย
เดี๋ยวหลายส่องได้บัดนี้
ครับ ซองใหญ่คักของเรา
รอบแรกปู่จันทร์มาให้ เพิ่นมั่นใจบ่ค่ะเลขปู่จันทร์
โอ้อันนี้ผมบ่เคยถามเพิ่นจักเที่ยเลยเด้อบาดนี้ถ้าว่ามั่นใจบ่นี่ มีแต่ว่าเพิ่นสิให้บ่นะ <laughs> ความหมายผมน่ะ
โอ้มีแต่ถามว่าเพิ่นสิให้บ่
ครับบ่เคยถามจักเที่ยว่ามั่นใจบ่มีแต่ว่า
ค่ะ
เพิ่นนั่นสิให้บ่เท่านั้นล่ะ
ค่ะ
อันนี้เพิ่นให้คันเพิ่นให้มาถามผมก็ว่าบุญล้นแล้ว
อ่า
ครับเป็นจั่งซั้น
แต่ว่าเพิ่นจะบ่ยกป้ายคือย่า
บ่ครับบ่แต่พัดได้เราก็บ่ยก
เพิ่นบอกเลยบ่ค่ะ
ชุดที่แล้วก็บนหยกเลยเนาะ
ครับแล้วก็บอกเลยล่ะ บอกมาแต่ก็เว้าให้ฟังจริงๆก็เป็นตัวเลขเลยล่ะครับ เป็นลักษณะนั้น
016ว่าสิเลย
แม่นครับ ก็คือที่แรกนี่มันก็เถียงกันเขาเจ้าก็คือปู่มันก็มีแล้วก็ทักมันก็ลงกันทักท้วงกันต่างๆนานาสรุปได้เลยครับห้วยบ่ยากดอกนะเอามาคนละตัวมันจะจุ่มกันมาโลดเนาะ
อืม
ที่แรกมาหลาย
แม่นครับมันแล้วบ่เป็นเด้
อ่า
ครับก็เลยเอาแบ่งกันออกคนละฝั่งซะเราหนักกันมาซะอ่ะ แล้วปู่ก็มาซะแต่ทีแล้วคันเอาไปส่งเถียงกันบ่แล้วง่ายดอก
อืม
ครับผู้นั้นก็ว่าอันนี้นะผู้นี้ก็ว่าอันนี้นะพักง่ายกว่ากันดันง่ายกว่ากันปัดว่าไปดิ
อืม
ครับ ผมเลยตัดสินใจเลยว่าเอาแบ่งออก เอาเราหนักว่าเราหนักซะให้มาปู่ก็ปู่ซะ
ระหว่างสามตัวกับสองตัว
ครับ
อ๋อชุดแรกชุดต้องวัด
ก็คือบ่ได้บอกครับเพิ่นว่าเอา3ตัว2ตัวมีแต่ว่าเพิ่นสิให้มาแบบใดก็ให้มาโลดจังซี่แหมครับ
ครับแต่ว่าชุดนี้เป็นชุดต้องวัด
แม่นครับ
อ๋อ
คือปู่เพิ่นให้3
คือให้เอาไว้คือเก่า 016แล้วก็69
แม่นครับ ครับ
ตัวรอง019
ครับ คือเราหนักเพิ่นให้มา2
ครับ
แต่ของตาแม่ก็ให้มา2คือกัน
ครับ
เรามาบวกเมื่อคืนนี่แต่ว่าต้องให้เอาไปแลกเอาเด้อว่าซั่น
ไปแลกเบอร์
เอาเบอร์ไปแลกเงินเด้อว่าซั่นเราว่า
เอาเบอร์ไปแลกเงินไป
อ๋อผมก็ถามเพิ่นว่าเอาตาแม่คือไปโดนแท้นี่ไม่แวะเล่นนำหมู่อยู่ยังว่าอยู่เลยนะเฮาจะกำลังมีหมู่อยู่ว่าซั่นเนาะ
อ๋อ
เพิ่นไปกองฉลากแล้วเพิ่นไปพ้อหมู่
แม่นครับ
บ่แม่นเขากำลังเลี้ยงเขานี่
จังว่าเนี่ยว่าแวะเล่นนำหมู่อยู่ซั่นแล้วว่า ว่าแต่แม่ได้ตัวใดระเบิดสิเอาไปแลกว่าแม่ได้09เลยแล้วว่า
อ่ะ
ได้09ตัวเดียวข้อรอ
อ้าวตรงยอดเงินเลยค่ะ
ครับ09ตัวเดียวข้อรอเลย
ตรงยอดเงินเลยค่ะ
อันนี้ อันนี้คือ มือนี้มือที่เขาจะทาแหละ
เมื่อคืนนี่ ครับเมื่อคืนนี่ล่ะ เรามาบอกครับบอกเมื่อคืนนี่
09
ครับ09ตัวเดียวเลย
โอ้ พี่น้องบาทนี้
ครับ
09ตัวเดียวก็
ตัวเดียว
กัน
ตรงกับ
เท่านั้น
ย้อนว่า
ยอดเงินพอดี
เพิ่นไปใส่มาหลายๆมือเพิ่นคือบ่มาหามาคือแบบแบมๆดีบ่ได้แค่
ไปเพิ่นไปหาหมู่เพิ่น
ไปหาหมู่
<laughs> เพิ่นไปหาหมู่เพิ่น ครับครับ
แล้วก็ตัวที่ได้มาก็คือ09
แม่นครับตัวเดียวได้09ตัวเดียวเลย เราว่าเอาตัวนี้แหละเอาเบอร์ตัวนี้ไปแลกเอาเลยเราว่า
ไม่ตัวเดียวกันเด้พี่น้อง
เลข
ครับเราว่าซั่นเด้
ระหว่าง 106กับ09
แต่ก็ระวังเด้อค่ะเด้อ
กลับหัวขึ้น
แม่น
สาระสำคัญสำคัญ
ระวังเด้อเลขงานนี่สิบ่ตรงสิบ่ว่า9009ตรงๆเลขงานนี่
<laughs> แม่นครับ
เลขงาสิสำคัญอยู่
ครับคันผู้ใดจำได้สิพอคิดพ้อดอกเนาะเสี่ย <laughs>
จ้าเลขงานนี่สิสำคัญคันให้09นี่ให้ระวัง06
แม่นครับ
แม่นมันเป็นตัวเดียวกัน
เลขงานนี่สำคัญเด้
อวยปั๊บเลยติ
แล้วที่เราเคยคุยกันนะปู่เนาะที่
อืม
106
ว่าถ้าคนแบบซื้อเยอะๆไม่มีดวง จะไปแบบไหนครับ
กลับหัวมากับ 109
ก็สิบ่ปีนแหล้วครับ
นะ
แม่นบ่
สิบ่ปีนหัว
บ่ปีน
ครับ
จะแบบไหนครับปู่
ก็คือสิบ่ปีนก็สิซื้อตรงๆนั่นล่ะเอาดอก
09 เลยใช่ไหม
แม่นครับคันผู้ที่ว่ามีดวงมีบุญก็สิอวยวับโลดตั่ว
เป็น06
ครับประมาณนั้นล่ะคือจั่งเว้ากันล่ะเสี่ย
อืม
ซึ่งว่าเราหันล่ะให้มาเก่าซี่กับตามจริงเก่าซี่เลยจริงผู้บ่มีโชคก็ได้
ครับ ก็คันเว้าหลายก็สิหลายโพดนะ
ครับผม
<laughs> ครับเป็นลักษณะนั้น
คืองวดที่แล้วนั่นเนาะ เพิ่นให้94มันเอามาเอาหยังก็
เก่าซี่มันมาสี่เก้า
49หรือ94 ปู่
ให้ 49
ให้49บาด
ครับ
สี่เก้าล่าง
นี้มันมาปีนเป็น46
ครับเป็น46
มันออกตัวกลับหัวเด็กเก่านี่มันสำคัญแท้เด้พี่น้อง
ครับ สำคัญหลายเติบอยู่คันผู้ใด
อืม
คือจั่งผมว่าล่ะคันผู้ใดมีดวงก็สิเป็นดอกนะ
แม่นแม่น
คันผู้ใดบ่มีดวงก็บ่เป็นนั่นล่ะ
ผู้ใดบ่มีดวงก็หูบ่ดีไปซั่นก็
ครับหูบ่ดีหัวบ่กลับหางบ่ชี้ไปซั้นล่ะครับ <laughs> เป็นจั่งซั้น
เลขงานนี่สิสำคัญอยู่คันว่ามาเก้าก็มาหกนี่ต้องปีนหัวไว้โลด
ครับ ครับ
เพราะว่างวดว่างั้นเพิ่นมามื้อสุดท้าย
เด้อค่ะพี่น้อง
ครับ อันนี้ถือว่ามาไวมาไวกว่าซุเที่ยวอยู่
มื้อนี้ ครับ
ครับ หรือเป็นนำ FC จ่มก็บ่จัก
เออ
นั่นบอกนั่นมาได้สิว่าตั่ว ผมก็เที่ยวเอิ้นหาเลาอยู่มื้อนั้นฮ้วยมื้อนั้นเอิ้นเบิดคืนก็บ่พ้อเนาะ
แนวทางตองวดมันคือ106มามื้อนี้โค้งสุดท้ายเลขงานก็คือ09แม่นบ่
แม่นครับ แม่นครับ
09กับ06นี่ซ้ำตัวเดียวกันเนาะค่ะเนาะ
บอกมันเบิดแม่
แม่นครับ
เพราะว่ามื้อแรก
มันบ่ทันเบิดเด้เลขปู่จะเว้ามามัน
ก็คือพี่น้อง
ยังหกเก้าอยู่เด้นั่น
แม่น
แน่ตัวได้อีกตัวนึง
เออ
106และ69ตองวดได้พี่น้อง
อืม
เออ
ครับ
แต่ว่าบัดนี้มาหยอดตอนชั่วโมงนี่วินาทีนี่ก็คือ09โคโล
แม่นครับ อันนี้คือของ
เป็นเลขตัวเดียวกันพี่น้อง
มาตรงกับเลขตัวกันปู่109เด้
แม่น
ครับ
แม่นเป็นเลขตัวเดียวกัน
อืม
อันนี้คือเป็นของย่าแต่เราบ่ได้ว่าเราบ่ได้เน้นมาที่เที่ยวนี้ว่าล่างหรือบนเราบ่ได้ว่าเดะแต่ถ้าเที่ยวก่อนเราบอกพร้อมเด้อแม่นบ่ครับที่ผมบอกเที่ยวก่อนเราบอกว่าล่างเลย
ค่ะเที่ยวก่อนบอกลางแต่เที่ยวนี้เอาบนนำบ่ค่ะ
ครับ ต้องได้เอานะเพราะว่าเราบ่ได้ว่าเราบ่ได้กำกับมาแหมครับก็สิว่า
โอ้
มีแต่ว่า
บนล่างด้วยนะคะรอบนี้
ครับ
แต่ แต่วันที่1ผมก็จะมาเหมือนเดิมครับ
ครับก็สิได้ตัวเก่าแหละครับผม
เผื่อมันเปลี่ยนแปลงนะ <laughs>
บ่แน่เด้
<laughs> ถ้าถามผมนี่เอาแบบเปลี่ยนๆเปลี่ยนบ่มันน่าจะเปลี่ยนนะครับ
ครับ
อืม
เป็นลักษณะนั้นคันแล้วคันคือปู่เพิ่นได้บอกมาคือเท่านั้นล่ะ
คันให้แล้วคือแล้วเนาะ
แม่นครับย่าเลาบอกมาก็ทำนี่คือส่ำนี้อีหลี
ครับ
บ่ดิ้นไปไสแต่ว่าคันได้เลขตื้มผมเขียนให้ได้อยู่
อ่า
แต่ว่ารอบนี้ย่าบอกไว้กว่าสุเที่ยวเด้
แม่นครับบอกไว้ก็สุเขียวอยู่
สุเที่ยวมือเลขออกเลย
แม่นครับเป็นจั่งซั้น
มารุ่นเช้ามือ
โทษเด้อ
คันถามผมก็เป็นตาเลาบอกอยู่ดอกว่าแต่เลามาฮอดผมก็เขียวโลดคือกันตั่ว
เลขออกเลยนะครับ
โอ้
อ้าวถ้าแม่บอกถอนบอกถอนอยู่นั่นเออเอื้อยนั่นล่ะ
อืม
เพราะว่า
นำก้นเขียวว่าซั่นเด้นี่
เลขแม่เพิ่นมาได้พี่น้องว่าเพิ่นมาให้ 49มันมาออก46กลับหัวเอา
ครับ ครับเป็นจั่งซั้น
งวดนี้มา09อยู่มา06
ฮ้วยว่าบ่สร้างแล้วถ้าผม
ก็ไปพิจารณาเอาเด้เนาะ
แม่นครับคือผมว่าคันผู้ใดมีดวงก็สิปีนวับโลดดอก
คันผู้ซื้อ106มันเต็มนี่เฮ็ดจังไดซั่นปู่
106มันเต็มเราก็สิบ่ซื้อเป็น1เป็น019ว่าซั้นตั่วมันจั่งสิบ่เต็ม
ขึ้นลงเอาเนาะ
ระหว่าง 16 14 15ขึ้นลงเอาบ่
แม่นครับ โอ้คันลักษณะสามตัวแบบนี้บ่ก็ต้องอันหนึ่ง
ครับ ครับ
ก็สิเป็น015ซั้นตั่ว
อืม
อันนี้มันบ่ว่าสิบ่เว้าเทื่อสองเดะนี่โอ้ล้อกันเดะนี่
เออ
ตกล้อเลยบัดนี้เสียเป็นไง
015
ครับว่าสิเว้าทีเดียวแต่มื้อนั้นเดะเนี่ย
แมนอยู่ครับ
015ก็ตรงกับความฝัน
ครับเพราะว่าเว้ากับเสี่ยไว้แล้วว่าเออนี่ปู่เคยเป็นจั่งซี้เด้อคัน
เจ้ต้นเกม
ครับ
คนหลายเป็นแบบนี้เว้ากับเสี่ยไว้แล้วว่าสิบ่เว้าอีกโอ้เสียเหลี่ยมอาจารย์แหล่แล้วบาดนี้
เสียเหลี่ยมแล้ว
เสียเหลี่ยมอาจารย์แหล่แล้ว
ครับผม
มื้อนั้นย้านเพิ่นบ่มีน้ำปู่เพิ่นมาใหม่ก็ได้ปู่
ครับ
015
แม่นครับแนวทางที่เคยเปลี่ยน
ครับ
ครับ
เรื่องมันก็บ่หลายตัวพี่น้อง
เอาคือตรงกันกับลูกศิษย์ปู่ที่มาให้ตีเลขแต่ค่ะว่างั้น
ก็จั่งว่านั่นล่ะครับ ถามว่าเราฝันเกี่ยวบ่คิวเติบอยู่นี่
ผู้นี้นี่เรามาอยู่นำปู่จนจากกระต๊อบจนได้บ้านบ่ค่ะ
แม่นครับจนมีรถมีลาพู้นล่ะ
ป๊าด
รถมอไซค์2-3คันพู้นล่ะ
ลูกศิษย์ก้นกุฏิบ่ปู่
อืม
จากบ่มีหยัง
ก้นกุฏิก้นหม้อก้นกุฏิคักแน่แหละครับ
จากบ่มีหยังลูก
อืม
แม่นครับจากย่างมาจนได้ขี่รถล่ะไป
อืม
แต่บ่เลาหั้นบ่เน้นทางโชคลาภบ่เฮ็ดเราเน้นทางนั้นครับเอาเน้นทางโลก
ทางหาเงิน
ทางโลกเราเนี่ยว่า
คือบ่ให้เน้นโชคลาภ
การ
ทางกิจการ
เน้นทางหาเงินก็ได้
กับเกี่ยวกับการงานหาเงินหาทองเมตตานี่บ่ครับ
การงานหาเงิน ครับหาเงินบ่เป็นตาได้ก็ได้จั่งซี้แหมถ้าบ่เป็นตามีก็พอมีจั่งซี้นะ ก็เลี้ยงลูกผู้เดียวเลี้ยงลูกสองคนผู้เดียวล่ะ
อืม
เลี้ยงลูกสองคนพร้อมเดะบ่
อืม แสดงว่าเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว
แม่นครับ คือตอนผัวปานั่นลูกชายหล้าเลาได้7ปี
ครับ
ผู้ใหญ่ก็สิได้อยู่ประมาณ11ปีนี่ล่ะ
อืม
เป็นจั่งซั้น
ครับ
มาตั้งแต่ลูกผมยังคาอู่อยู่ลูกสาวหล้าคาอู่อยู่เถาะไป เดี๋ยวนี้ก็จักปีแล้วมัน7-8ปีแล้วอะ
ยอดเงิน
ครับเป็นจั่งซั้น
แต่ว่าอย่าลืมยอดเงินเด้อพี่น้อง
แม่นครับ
ยอดเงินนี่สำคัญเป็นต้นแรกของถ้ำของพระเพิ่นเด้
แต่ว่ามันก็อันเดียวกันเนี่ยถามผมน่ะ
มันตรงกันแม้กับเลขงานเนี่ย
มันตรงกัน
คันถามผม
32790
ครับ
เพราะว่าเลข
ตรงกันเป๊ะ
ต้นเงินมื้อนั้นก็ได้790
ครับตามคำที่ผมเคยว่าเนี่ยบ่
เลขยามา
ที่ว่าคันมันตรงกันเบิดนั่นจังรถเนี่ยผมว่าอยู่นี่
ครับ
<laughs> คันมันตรงกันเบิดดีปานหยังผมยังว่าอยู่เนี่ย
ให้แน่ไปได้มาใบหนึ่งละ 790
ตั้งไว้หมู่บังแล้ว
ครับ
สิได้ไปหาอีก
<laughs> ครับ คันได้ตรงกันเนี่ยผมว่านี่คือจั่งผมเคยเว้านั่น
ทำแม่นหลายๆหลายๆหม่องมาตรงกันเพื่ออาจารย์เป็นมาพี่น้อง
โอกาสที่สินั่นน่ะคือนั่นละว่าทำไม
หยากักซาก
ครับปันกำแค่พุ่นละ
โอเค
<laughs> ครับยากระสักปันกำแค่พุ่นละ
ปู่บ่ฝันบ่คะส่วนตัวปู่
โอ้ยผมละนอนพอเป็นบ้านอนเลยครับเอามือแขนซะบ่มีเวลาได้ฝันดอก
อุ้ย
บ่มีเวลาได้ฝันเนาะ
ครับ
มันไปจบตรงนั้น
พอเฮิมๆนี่แหละนอนมื้อใดก็ได้
ตามเพิ่นบอกเนาะ
พอเฮิมๆว่าต่อไป
โอ้มาตรงกับยอดเงินแท้เลขลางเนาะ
ครับ ผมถามผมนี่ก็ห่วย คืออยู่คือปานหยังว่าซั่นไป
ครับ
อืม
มันบ่คือจังซี่บ่คืออีกแล้วว่าซั่นไป
เพราะว่าเขาก็ได้บอกกันอยู่เนาะบอกว่าระวังต้นเงินเด้อมันจะเพิ่นมาเลขตัวเดียวกัน
ครับ มันมาบัดนี้มันมาอีหลีอะ
แม่นแม่นมาอีหลี
งึดอยู่ที่ผมก็ได้
อืม
แฮ่งคิดว่าโอ้ยสิเป็นตัวใดจั่งใดบัดว่าบัดมาให้บัดตรงกันเบิดเขาท่าอยู่กันถามผมโอกาสที่ เต็มตีนอาญาก็สิห้วยหลายเติบ
ครับ
เป็นจั่งซั้นครับ
สามตัวจะเข้ามันลุ้นกันบ่งวดที่นี่ที่สามบ่พี่น้องเพราะว่าสองตัวเพิ่นเข้ามาแล้วเด้
ครับ จั่งว่านี่แหละครับ
เหมือนวันนี้ขอ สามตัวเพิ่น
คำถามผมก็บ่แน่ล่ะครับ
บ่ครับ
มีตัวใดแน่นอมาใหม่ว่ารู้จักตัวเลขปูดิเดี๋ยวนี้
แม่นครับ
แนวทางไอ้ปูเป็นโซ่ครับไอ้ปูเป็นโซ่ให้
นะครับเด้อ ทีละข้างเด้อทีละข้างครับเด้อเอา
เอาพี่น้อง
เอาแคปหน้าจอด้วยค่ะพี่น้อง
แนวทางยอดเงินต้นเงินครับพี่น้อง FC ต้นเงินที่เฮามาต้นแรกของพระของถ้ำเพิ่นก็คือ 32790
นะครับแคปเด้อ นะครับ แล้วนะครับตอนนี้นะทั้งทีเด้อบัดนี้เด้อเอา นะครับ ครับ แคปไปเนาะครับครับ
ฟังโค้งสุดท้ายเนาะปูเนาะ
ครับผมคงสุดท้ายใจเฮ็ด
อยู่ในนี้จะมี
นะครับเด้อ
เลขต้นเงิน
ครับ
แล้วก็เลขที่ปูให้
แม่นครับ
016นะบ่ครับ
แม่นครับนี่คือผู้ให้
016 019เนาะ
ครับ
ถ้า6อาจจะปีนก็เป็น9
ครับ
3 2ตัวมี69
อันนี้ของเราหนักให้มาครับของยาครับตัวนี้
ครับ
ของเก่านี่ของเราหนักครับอันนี้ เก่าอันศูนย์เก่านี่ของยา
ครับ
ครับ
ญาดอนกำบ่ค่ะ
แม่นครับผู้เราให้มันมาหันอยู่แล้ว
คนละให้สี่เก้าสี่เก้าเลยเนาะ
อืม
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าเราเขียนถือสีขนาด <laughs> ของเกินของสแบสีใหญ่สีนี่แล้วก็แม่น
อืม
ครับ
ครับ นะครับอย่าไปนอน
ปูบ่มีฝันอิหยังเพิ่มเติมมีเท่านี้เลยแม่นบ่ครับ
เท่านี้นะครับเท่านี้ใจเฮ็ดบ่มีตัวใดมาเติมแล้วครับ
ครับ
เป็นจังซั่น
คือสรุปโค้งสุดท้ายทั้งหมด
ผมว่าหาไม่ได้มีอะไรครับ เอาท่านอะไรครับไปได้ก็ได้ครับไปได้
สรุปโค้งสุดท้ายทั้งหมดทั้งมวล
ครับ ครับนี่แหละคือโค้งสุดท้ายบ่มีเปลี่ยนแปลงไปไสอีกแล้ว
ค่ะ บ่มีเปลี่ยนแปลง
ครับ
มีแต่ออกบาดนี่
แม่นครับ มีแต่เอาไปแลกโลด
แต่ว่า สิซื้อได้หรือสิอั้นเนาะปูเนาะ
จ้ะ
ก็จั่งว่าครับว่ากันอีกเทื่อหนึ่ง
ซื้อแล้วถ้าเอาเงินลดเนาะปูเนาะ
คันถามผมก็ค่อนข้างที่สิหลายเติบอยู่ครับ ปานกำแขคือว่านั่นล่ะ
อืมอ่ะ
ปานกำแข
ครับ
คือถือคากโพด
หัวกากซาก
แม่นครับหญ้ากากซากอยู่
หญ้ากากซากพี่น้อง
ปานกำแขปูว่า
ครับคันแม่นนั่นคือจั่งเขาเจ้าว่าเล่นให้โลกเต็มดินอะหยะคือว่านั่นล่ะ
ครับ
เป็นแบบนั้น ว่ามันตรงกันหลายหลาย
นี่
โตปูเองแล้วก็มันอกมั่นใจเนาะ
หลายอันหลายส่วนครับ
มันตรงกันหลายเนาะ
คันถามผมนี่ว่าคันเพิ่นให้มาผมล่ะ
ขึ้นไปเบิ่งตัวเลขจะเข้ากัน
มั่นใจไปอย่างนั้นเพิ่นให้
อืม
เป็นจั่งซั้นครับ
ครับ
ย้านแต่เพิ่นบ่ให้นะว่าต่อไป เป็นจั่งซั้นครับคันเพิ่นให้มาฮ้วย ผมก็มั่นใจแล้วล่ะบ่เคยนั่นจักเที่ย ครับ เป็นจั่งซั้นครับ
บาดนี้มามุมถึงเบิกทรัพย์กับ พอ แด่ที่บาดนี้เบิกทรัพย์เป็นยังไงบาดนี้เจ้าว่า
ครับ
มา
ขึ้นเสียงน้ำปูนี่
<laughs>
เป็นเคียงน้ำปู
มีความมั่นอกมั่นใจซ้ำใด
เดี๋ยวซื้อเด้อพ่อใหญ่แดะเป็นเคียงน้ำกันแล้ว
บ่ย เจ้าน่ะซื้อเลานี่เป็นตัวค้ำไว้ซะก่อน
ทำไว้ติ
เลานี่ห้ามเดะนี่
ว่าให้ซื้อติอาจารย์แดเอา
แม่น
เอาบาดนี้
เป็นหยังค่ะ
ดวงเลาบ่ทันแต่มีแต่เอามาขึ้นเขียงไว้ซื่อๆเดะ
สำหรับ
เอามาขึ้นเขียงไหนสิเลย
ทางเบิก
เพราะมีหมู่ตายร่วมเนี่ย
โอ้ยบาทนี้ได้เงินผู้เดียวแล้วเนาะ
ครับ
ได้เงินผู้เดียวเบิกทรัพย์กันแตกสามตัวว่าจังไดก่อน
รวยค่ะ
รวยรวยแล้ว
FC ก็รวยคือกัน
รวยแล้วสิเฮ็ดจังไดกับปู่กับย่าบาดนี้
ทีนี้ไปใส่เงินมาติ
ฮะ
สิพาไปเฮ็ดนั่น
สิมาจ้างหมอลำหรือสิจังได
บ่ได้มารับย้านแล้วครับย้าน
โอ้
ปูย่าน
หมอลำ
หมอลำบ่เอาแล้ว
หมอลำสิเฮ็ดต้นเงินตัวมาคือ
ครับ
โอ้ต้นเงิน
เก่าอันอยากให้เพิ่นได้สร้างอันหมองนี้ใหม่แหมเวลาเฮามานี่ฮอดแต่บ่มีหมองยืนแหม
ครับ
ครับ
ค่ะ
เครื่องก็แตกเบิดแล้วเนาะปูเนาะฝนก็พาป
แม่นครับ ครับก็คันแม่นนั่นก็
วกก็กินเบิดแล้วพุ่นน่ะเทิงหลังคาน่ะ
คักปานหยังเหลือแต่สิหลูใส่หัวแล้วครับเนี่ย
ครับ
จนไม่มีที่นั่งแล้วครับ
ปูแล้วเอาไม้ได้เฮ็ดหลังคาก็ได้มันก็เลยปวกขึ้นเต็มหมดแล้วนี่
ครับ ครับ เวลาคันที่สำคัญของแม่เพิ่นเด้
ซึ่ง เอาไงพี่น้องเพราะว่าเวลาเขานั่งลักษณะนี้นี่นะมันเอาลงมา
<laughs> เลาต้องซื้อ บ่ว่าแต่เอาล่ะครับเบิ่งหน้าผากแก่นๆน้ำยังออกอยู่พุ่นน่ะ
มันห่อน
บ่ย่านมันโยดลงนะปวกกัดบ่ล่ะ
ถ้าได้เฮ็ดใหม่หรือว่ามีฟงมีฝากก็สิดีกว่านี้นะปู
แม่นครับคักปานหยังแม่นคัก
ทั้งเทิงสิเป็นไม้ล้วนๆเนาะ
เขามานำกันเนี่ยบ่ได้บ่ต้องเปิดพัดลมเปิดพัดลมยากเปิดแอร์โลดว่าซั่นไป มันได้เย็นนำกันโลดตั่ว
แม่น
อันนี้จักเอาหน่อยเอาหลายแล้ว
ขยายห้องอีกจักหน่อยนะปูเนาะ
ครับ
มันบ่มีมันจำกัดพื้นที่มันจำกัดพี่น้อง
แต่ YouTube ก็เต็มบ่อาจารย์แหละ
YouTube ก็เต็ม
เพื่อลูกศิษย์ลูกหาปู่มาอีกติเนาะ
บ่
ครับ
ได้อยู่แล้ว
เอาบ่เป็นหยังอาจารย์แหละเราขึ้นเคียงท่าแล้วล่ะ
ไปง่อยอยู่น้ำหน้าต่าง ขึ้นเคียงแล้วเจ้า
เราขนข้อทาแล้วครับเราขนข้อทาแล้ว
ถึกแล้วนี้ให้อาจารย์แหล่ขึ้นเคียงผู้เดียวเบิ่งเด้เนาะ
<laughs> ไปใส่เงินก่อนบ่เบิกทรัพย์
จังปานหยังนะครับ
เออใส่เงินก่อนอาจารย์แหล่เจ้าขึ้นเคียงถ่า
ไอ้ยา
จังเป็นจังละว่า
บ่เป็นหยังดอกผมสิไปอยู่เป็นหมู่ดอก
ยาเป็นยาติ
หญ้าปานกำแขว่าซั่นปูว่า
ครับ
หญ้ากากซาก
หมอลำนี่ปู่ย่านแห้ง
โอ้โดยขาน้อยไปเลยครับ
มาเฮ็ดหอให้ปู่นี่
คันว่าเพิ่นหมอลำนี่โดยขาน้อยไปท่าแล้ว
เอออีหลี
อืม
ลาบบ่ปู
โอ้ลาบคักกว่าตอนแมวครับ
อ๋อ
ประเภทคันว่าหมอลำนี่โอ้โดยบ่เอานำหมู่ดอก
ปู่ย่านหมอลำพี่น้อง
เพราะว่ามีปูมาให้สัญญาว่าสิจ้างหมอลำ
แขนนะนะก็แขนคือกันครับหยาปานกำแขให้กัน
ก็เลยลาบ
ลาบปานตอนแมวเลย
จ้ะ
ใส่หนี้ของก็แล้วติค่ะปู่
แม่นครับ คันว่าบ่ลำโอ้ปาดเงียไปถ่ายแล้ว ว่าทำไมบ่ลำปาดเงียไปถ่ายแล้ว
มันบ่แม่นธรรมดาได้หมอลำ
โอ้ยคันยามตอนคันเป็นเงินเฮาได้มามันไคอยู่เดะแต่ยามใช้นี่มันโอ้เป็นอิหยังที่ลำบากใช่ไหมครับ
สู่เฮาอันสร้างให้ปู่ดีกว่าเนาะ
แม่นครับ
สร้างหอสร้างอันนี่มันคือจังหิ้งพระนี่ก็
เฮ็ด
โอ๊ยเก่าแล้ว